อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้พ่อพงษ์จะมาแกะดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ครับ ได้เก็บดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมานะครับ ท่านผู้ชมนี่เราจะทำการแกะ อันนี้เป็นดอกดินนะครับ เป็นดอกชุดแรกที่เกิดนะครับ ก็คือ หลังจากที่ ฝนแรกมานะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเราลดน้ำในช่วงเดือนนี้นะครับ เดือนเมษาเนี่ยก็จะมีดอกดินเกิดให้เราได้รับประทานแบบนี้นะครับ นี่ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง ดอกจะออกมานี่จะไม่มีใบนะครับ จะเป็นดอกโทนๆออกมาเลยแบบนี้นะครับ ก็เรียกว่าดอกดินดอกอาจจะเล็กหน่อยนะครับ ดอกดินเพราะว่ามันยังไม่ได้ฝนนะครับ นี่เราจะมาทำการแกะวันนี้จะเอานึ่งกินกับน้ำพริกนะครับ เราจะแกะเปลือกออกนะครับ ท่านผู้ชมนี่ แกะเปลือกออกแบบนี้นะครับ นี่ เวลาเราจะไปรับประทานนะครับ นี่ เราแกะเปลือกตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมเราก็จะได้อย่างนี้นะครับ ดอกกระเจียว อ่อนๆนะครับ นี่เราก็จะทำการแกะนะครับ นี่ที่จริงแล้วตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะเกิดหน่อออกมาอีกเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยหน่อนะครับ เนี่ย นี่ ถ้าเราดึงออกนะครับหน่อตัวนี้นะครับ ถ้ามันติดหัวอยู่มันก็จะออกใบออกมานะครับ นี่นี่ถ้าเกิดเนี่ย ถ้ามันติดหัวอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มันเราตัดออกมาแล้วนะครับ มันก็จะปลูกไม่ได้ นี่แหละครับ ยิ่งเราถอดดอกออกนะครับ หน่อก็ยิ่งแตกเยอะนะครับ ท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่เราจะแกะ นี่เห็นไหมนี่ โดนหน่อนะครับ นี่เห็นไหมหน่อเนี่ยครับ น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตอนตอนนี้มันจะดึงลำบาก เพราะว่าก้านมันจะสั้นนะครับ ดอกดินที่เกิดมาใหม่เนี่ย ไม่เหมือน ไม่เหมือนตอนที่ดอกกระเจียวได้ฝนเยอะๆนะครับ ถ้าดอกกระเจียวได้ฝนเยอะๆมันจะ ก้านจะยาวนะครับ ก็สวยงามนะครับ เวลาดึงมันก็จะหลุดออกแต่ดอกมานะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันก็จะติดอยู่ในหัว ในดินนะครับ มันก็จะออกหน่อนะครับ อ่าออกหน่อมาแล้วก็จะเป็นดอกให้เราได้รับประทานใหม่นะครับนี่ตัวเนี้ยครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมถนัดข้างนี้เดี๋ยวย้ายก่อน อ่าครับ วางไม่ถนัดนะครับนี่เห็นไหมจะแกะดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแล้วก็เวลาเรารับประทานนะครับ ก้านก็จะออกรสชาติออกหวานนะครับก้านเนี้ยนะครับนี่ครับก้านนี้จะออกหวานนะครับไม่เผ็ดไม่เฝื่อนนะครับรับประทานอร่อยนะครับ การที่เราจะนำไปรับประทานนะครับเราก็สามารถรับประทานได้ทั้งสดแล้วก็สุกนะครับสดก็คือกินสดๆแบบนี้แหละนะครับนี่กินกับน้ำพริกนะครับกินกับน้ำพริกแจ่วบองสดๆหรือว่ากินกับลาบกับก้อยหรือว่าก็กินกับป่นอย่างเงี้ยได้นะครับหรือกินกับขนมจีนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ป่นปลาดุกป่นปลาช่อนป่นปลาเข็งอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนการทำแกงนะครับ เราสามารถนำไปแกงส้มได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเอาดอกกระเจียวหวานเนี่ยไปทำแกงส้มเหมือนแกงส้มดอกแคอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเอาไปใส่แกงหน่อไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไปใส่แกงอ่อมแกงคั่ว นะครับก็ได้หมดนะครับดอกอ่อนๆอย่างนี้กินได้หมดทั้งดอกเลยนะครับนี่ไม่ได้ทิ้งเราจะทิ้งเฉพาะกาบตัวนี้เท่านั้นนะครับนี่กาบอ่า กาบดอกเนี่ยนะครับเราจะทิ้งแต่กาบตัวนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะไปทำอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือนะครับออกไทยๆหน่อยก็ประมาณว่า ดอกกระเจียวราดน้ำมันหอยนะครับ ก็อร่อยนะครับทำสูตรเดียวกันกับคะน้าราดน้ำมันหอยนะครับเหมือนคะน้าน้ำมันหอยนะครับหรือว่าเราจะนำไปผัดใส่ไข่ก็อร่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นำไปผัดใส่ไข่นะครับนี่ครับเราก็หักอย่างนี้แหละนะครับเนี่ยหักได้เลยนะครับมันอ่อนกินได้หมดไม่ได้ทิ้งเลยนะครับส่วน ส่วนนี้นะครับ นี่แหละเราก็สามารถทำกินได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชมหรืออีกเมนูหนึ่งนะครับเราก็เอาไปซุปนะครับไปซุปนะครับ คิดว่าคนอีสานน่าจะรู้จักดีนะครับซุปดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับอร่อยนะครับอร่อยมากนะครับถ้าอย่างผมซุปเนี่ยผมก็จะใส่หนังหมูไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ใส่เครื่อง ใส่ข้าวคั่วอย่างเงี้ยครับใส่งาก็ได้ครับบางคนก็ชอบใส่ข้าวคั่วบางคนก็ชอบใส่งานะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับก็ซุปนะครับ ซุปเหมือนซุปหมักแปบซุปถั่วอะไรอย่างเงี้ยครับ ซุปมะเขืออย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับการทำกินก็ทำกินได้หลายอย่างนะครับท่านผู้ชม นะครับ ปลูกก็ ง่ายดูแลก็ง่ายครับ ปลูกก็ง่ายดูแลก็ง่ายนะครับเราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะครับ ที่พ่อพงปลูกอยู่นี้ก็จะปลูกธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม นะครับปลูกทิ้งไว้นะครับถึงฤดูกาลนะครับช่วงหน้าฝนเราก็มีดอกกระเจียวเก็บรับประทานแบบนี้แหละนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชม นี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ นะครับ นึ่งกินกับน้ำพริกนี่ก็อร่อยมากนะครับบางคนก็ลวกเอาก็ได้นะครับไม่ไม่นึ่งแต่ว่าพ่อพงษ์เนี่ยจะชอบจะชอบนึ่งครับรสชาติมันจะหวานดี เพราะว่าถ้านึ่งเนี่ย มันจะไม่เสียรสชาตินะครับแต่ว่าถ้าต้มเนี่ยมันจะเจือจางไปกับน้ำนะครับรสชาติก็อาจจะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยครับ ผมจะชอบนึ่งมากกว่าครับ กินกับน้ำพริกถ้ากินสดๆนี่ผมจะกินได้น้อยนะครับเพราะว่ามันจะอืดนะครับรู้สึกอืดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้านึ่งสุกแล้วมากินเนี่ยก็จะกินได้เยอะครับอันนี้ก็คือในส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะชอบกินนึ่งนะครับ นี่ครับ ถ้าเราเอาไปทำอาหารไทยๆอย่างเงี้ยเราก็ไปผัดน้ำมันหอยนะครับกินกับข้าวเจ้าอย่างเงี้ยก็อร่อยมากนะครับท่านผู้ชม นะครับผัดดอกกระเจียวน้ำมันหอยนะครับราดน้ำมันหอยครับ นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ ดอกอ่อนๆ อันนี้เราก็จะแบ่งไปให้ญาติๆกินด้วยนะครับลุงป้านะครับ กินด้วยเพราะว่าชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับคนเฒ่าคนแก่ยิ่งชอบนะครับอันนี้ คุณตาก็ชอบเดี๋ยวจะเอาไปให้คุณตาด้วยนะครับ คนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะชอบมากเลยดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยนะครับนึ่งนะครับนึ่งให้สุกนะครับ นึ่งให้สุก ให้เปื่อยได้ยิ่งดีนะครับคือให้นุ่มๆครับ ก็จะเคี้ยวง่ายสำหรับคนแก่นะครับ เวลาเรารับประทานไปแล้วเนี่ยอาจ ท้องเราก็เหมือนกับว่ามันจะโล่งๆอะครับท่านผู้ชมมันเหมือนระบายได้ดี ครับทานง่ายนะครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับ ก็ใครที่อยากจะปลูกก็หามาปลูกได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ดอกอ่อนๆนี่อันนี้เป็นชุดแรกของปีนี้นะครับที่ได้รับประทาน นะครับที่ได้รับประทาน ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นชุดแรกเลยนะครับ นี่ นี่แกะ นี่ปอกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูนะครับอันนี้ อันนี้คือที่ปอกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับนี่ทานได้ทั้งหมดเลยไม่ได้ทิ้งนะครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นดอกอ่อนๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงพอเพียงด้วยนะครับสวัสดีครับ